คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ วุฒิสภา ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และเยี่ยมกำลังพลของกองกำลังสุรนารี ณ จังหวัดสุรินทร์ คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ วุฒิสภา นำโดยพลเอกสวัสดิ์ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยกรรมาธิการ ได้เดินทางไปศึกษาดูงานเพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และเยี่ยมกำลังพลของกองกำลังสุรนารี โดยมีพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2 และพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีให้การต้อนรับ โดยคณะกรรมาธิการได้รับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับผลการปฏิบัติของกองกำลังสุรนารี ณ ห้องประชุมเหมบุตร นอกจากนี้คณะกรรมาธิการได้มีการเยี่ยมเยือนกำลังพลเพื่อให้กำลังใจและยกย่องเชิดชูในความเสียสละและความอดทนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ต่อมาคณะกรรมาธิการได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์ความมั่นคงตามแนวชายแดน บริเวณปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา รวมทั้งมอบสิ่งของจำเป็นและพระเครื่องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจ ทั้งนี้คณะกรรมาธิการได้รับทราบปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะในเรื่องของระบบการสื่อสาร การขาดอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และรักษาความมั่นคง ปัญหาการขาดยุทธศาสตร์ระดับชาติในการผลักดันส่งกลับชาวกัมพูชาในพื้นที่ที่รุกล้ำแผ่นดินไทย ปัญหาการขาดแคลนสาธารณูปโภคที่สำคัญ เช่น ไฟฟ้าและประปา เป็นต้น ปัญหาการทักท้วงเพื่อรักษาสิทธิในดินแดนของประเทศไทยยังไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน และประการสุดท้ายคือการสร้างถนนยุทธศาสตร์ ซึ่งมีความสำคัญต่อความมั่นคงตามแนวชายแดน ยังขาดการบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยคณะกรรมาธิการจะได้นำข้อมูลที่ได้ เพื่อเสนอแนะต่อรัฐบาลตามบทบาทภารกิจอำนาจและหน้าที่ต่อไป